เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ไหลลงมาในชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะคะ แต่ว่าเป็นการปิดที่ลงมาเจอกับเส้นแนวรับพอดีนะคะ ก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ในกราฟ Daily หรือว่าที่เป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ของกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ซึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ กับ หนึ่งห้าหกห้า ในช่วงนี้พอดีเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยแนะนำให้รอดูก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเปิดบวกแล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับไปยังแนวต้านประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ถ้ายืนได้ก็เล่นได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเปิดต่ำหรือว่าไหลลงมาต่อเนื่องนะคะ ให้ถอยลงมาดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แนวรับปรับลงมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว ซี ซี พี นะคะ ตัวนี้เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องมือเนี่ยเพิ่งจะกลับมาส่งสัญญาณซื้อเมื่อวานนี้เองนะคะ แล้วก็ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นที่ฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ โดยราคาเมื่อวานก็สามารถปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญทุกเส้นได้แล้วนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า นะคะ แนวต้านแรก เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ถัดไป เจ็ดบาทแปดสิบ cut loss ที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ ถัดไปเป็น ที เอส อาร์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยกำลังพักตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเบรกขึ้นด้านบนได้นะคะ ตามสัญญาณซื้อที่เกิดจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะทดสอบเส้นแนวต้านด้านบนที่เป็น flat top อยู่นะที่ แปดบาทหกสิบห้า ได้ แล้วก็ถ้าทะลุไปก็จะมีแนวต้านอีกจุดหนึ่งที่ เก้าบาทสี่สิบ นะคะ รับ แปดบาทห้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า ตัวสุดท้ายจะเป็นศุภาลัยนะคะ pattern รวมๆเนี่ยค่อนข้างเป็น sideway นะคะ โดยล่าสุดเนี่ยราคาลงมายังฐานเดิมนะคะ ใกล้ๆแนวรับเดิมนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยก็ลงมาในเขต oversold พอดีนะคะ ก็เลยดูแล้วว่าน่าจะมีdownside เหลือไม่มากนะคะ ตรงช่วงแถวๆนี้ก็อาจจะมี rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่เป็น sideway บริเวณ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ถึง ยี่สิบหก บาทได้นะคะ ส่วนจุด cut loss ก็จะอยู่จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทสิบ สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ